สวัสดีครับ เช่นเคยครับ ช่องคู่แฝดโปรยปรายนะครับ อัปเดตช่วงเย็นๆวันนี้นะครับ สำหรับตอนเย็นวันนี้เวลาประมาณ 18.40 น.นะครับ ใกล้จะประมาณ1 ทุ่มแล้วนะครับ ตอนนี้เส้นพระราม2รถค่อนข้าง บางตานะครับ วันนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่ติดนะครับ แต่ก็มีเหมือนกับฝนนะครับ ฝนจะตกนะครับ ตอนนี้มีเมฆ นะครับ เมฆดำมาเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ คาดว่าอีกหน่อยก็คงจะตกนะครับ มันเหมือนกับมีพายุนะครับ วันนี้ท้องฟ้าแบบมืดเลยนะครับ คือที่ออกถ่ายกล้องนะตอนนี้เหมือนกับไม่มืดแต่จริง นะครับ ถ้าไม่มองผ่านกล้องนี่มืดมากนะครับ เส้นพระราม2นะครับ อัปเดต ตอนเย็นๆนะครับ เย็นๆใกล้จะประมาณ1 ทุ่มแล้วนะครับ วันนี้ถือว่าไม่ติดนะครับ ขับสบายๆนะครับ ปกติมันจะติดนะครับ ก็เมื่อเช้าดูพยากรณ์อากาศเบื้องต้นเหมือนกับจะมีพายุฝนเข้านะครับ ในช่วงเขต สมุทรสาครแล้วก็กรุงเทพมหานครนะครับ มันก็จะมีมืดเป็นบางจุดนะครับ มาดูไปพร้อมๆกันนะครับ เส้นพระราม2ตอน หัวค่ำนะครับหัวค่ำวันนี้ก็ถือว่ารถไม่ติดนะครับ วิ่งแบบสบายๆ ที่ผมมุ่งหน้าก็คือเส้นมุ่งหน้าไปกรุงเทพมหานครนะครับ ตอนนี้ผมก็จะอยู่รอยต่อในช่วงบางกะดี นะครับ บางกะดี นะครับ วันนี้แปลกนะครับ แปลกรถไม่ติดนะครับ ขับแบบสบายมาก ทั้งๆที่ มันไม่ใช่วันเสาร์วันอาทิตย์ด้วยนะครับ วันนี้วันพฤหัส วันขอโทษนะครับ วันพุธ วันพุธถือว่ารถไม่ติด แปลกครับ ปกติรถจะติดนะครับ แต่วันนี้ขับแบบสบายๆมากเลยนะครับ ก็คลิปนี้ไว้ประมาณนี้นะครับ อัปเดตเส้นพระราม2นะครับ วันนี้ถือว่าขับสบายๆ รถไม่ติดนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามที่ช่องคู่แฝดโปรยปรายกันด้วยนะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ